โอเคครับทีนี้
เรียนรู้ไวจริงเลยเนาะ เป็นวันนี้แหละ
ต่อไปเป็น
เฮ้ย
1-0
ช้าช้าช้าพี่ เออ ใจแต่ว่าเรา
เปลี่ยนทรงครับ เปลี่ยนรับครับ
สองแต้มสองแต้ม
เปลี่ยนทรง
0-2
เฮ้ย เกือบดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ได้แต้ม 17-3 เสียครับเป็นส่ง ฟ้ามือหนึ่ง 4-17 เปลี่ยนส่ง มือสอง 19-5ได้แต้ม เปลี่ยนตรงครับ ฟ้ามือหนึ่ง
โอ้ยมันไกลด้วย
น้ำนะครับน้ำน้ำน้ำ เพราะเป็นเหล้าเนี่ย
มีคนดู ซ้อมแล้วเราไม่แข่งนะครับ เราไทยสีเขียว สีฟ้าก็โขกเขียวกันอยู่นะครับ
มันมีช่อง มีกระบวนการก่อกวนกันเรื่อย
เขียวกันอยู่ข้างสนามเลยนะครับ
โอ้ย
ยิงครับนี่ครับสีฟ้าก็แม่น
ผมไม่ได้เลยเหรอ
หาชมไม่ได้นะครับมาที่นี่เลยนะครับ ข้างเขาเครื่องไทยประสานนะครับ
ล่างใต้ล่างใต้ โอ้ยมันแรงแบบโอ้ยนั่งคุณนั่งคุณ
น้ำแข็งในร้านกันยากไหมป้าแข็งในร้านค่ะนี่ผู้ใส่เนี่ยนักกีฬา คุณอ่ะ พี่แดงกับพี่มาสั่งแข็งหลาย
ตีตี
ฟังกรรมการหน่อยนะครับอย่าเถียงกันนะครับมีมารยาทหน่อยครับนักกีฬา
เฝ้าเลยครับตีนะตีตีตี
นักกีฬาสีเขียวสีฟ้าไทยนะครับ
ตีเลยตีเลยตีออกกันเลย
การจะตก
ลิ้นเอาก็ได้ตีแล้ว
เอาเลยเถียงเลยเถียงออก